Water Heater System เป็นระบบทำน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้หลักการทางธรรมชาติที่เรียกว่า เทอร์โมไซโฟน คือ น้ำร้อนจะลอยขึ้น ในขณะที่น้ำเย็นจะไหลลงข้างล่าง จากรูปภาพ น้ำเย็นเหล่านี้เมื่อได้รับความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ตกกระทบกับแผงหลอดแก้วสุญญากาศ solar tube ที่แผง จะทำการเก็บความร้อนด้วยสารดูดซับรังสี ที่เคลือบไว้ภายในหลอดแก้ว โดยมีแกนทองแดง Heat Pipe เป็นตัวนำความร้อนเข้าสู่แท้งที่บรรจุน้ำ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อน ทำให้น้ำมีอุณหภูมิสูง เมื่อน้ำร้อนมีอุณหภูมิสูง ก็จะลอยตัวขึ้นไปตามท่อทองแดงที่อยู่ในแผง ไหลกลับเข้าไปสู่ถังเก็บน้ำ และลอยตัวขึ้นไปสู่ส่วนบนของถังเก็บน้ำร้อน เป็นน้ำร้อนที่พร้อมจะนำไปใช้ได้ แท้งบรรจุน้ำมีความหนาถึง สอง ชั้น สามารถเก็บความร้อนได้นานประมาณ สองถึงสาม วัน มีขนาดแท้งให้เลือกตามความเหมาะสมของจำนวนผู้ใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ลิตรต่อคนต่อวัน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมเป็นระบบไฟฟ้าสำรอง ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน วัตต์ ซึ่งจะเริ่มทำงานเมื่ออุณหภูมิน้ำต่ำกว่าที่ตั้งไว้